ความมืดของมัดวัดตะวนไม่เหมือนความมืดแห่งดินฟ้าอากาศผิดกันอยู่มากมายความมืดของดินฟ้าอากาศน,นั้นมันมีมืดมีสว่างผัดเปลี่ยนกันอยู่เรื่อยๆแต่ความมืดของวัตะวนภายในจิตใจของสัตว์โลกทั่วๆไป เป็นความมืดอ,อยู่อย่างนั้นโดยสม่ำเสมอไม่ปรากฏก็มีความสว่างสวายเปลี่ยนบรรยากาศเหมือนอย่างวิวากาศนั่นเลยเพราะนั้นบรรณาศสัตว์ที่มาเกิดซึ่งมาเกิดด้วยความมืดอ,อยู่ด้วยความมืด ตายไปด้วยความมืดและไปเกิดอีกก็ด้วยความมืดเ็าเหนื่ถึงมามืดมืดเพราะไม่รู้มาเกิดก่อนจะมาเกิดก็ก็ไม่ทราบว่าจะไปเกิดที่ไใดกลิ้งไปงนั่นน่ะเหมือนพูดบอลอะไรทำหล่อแล้วแต่กรรมจะพาไปทันทีน สาวไว้ว่ากำลังสเตยุพัตตินะจะดีดังหินับปณีตังการเป็นเครื่องจำแนกแจกตัดให้ปรณีตหรือเดียวซามต่างกันหากว่าเราจะมาเกิดด้วยความสว่างสวัยด้วยความเข้าด้วยความเข้าใจเช่นเดียวกับเราเคยไปสู่สถานที่ต่างๆแล้วเราก็ไม่หลงทาง เราไปได้อย่างสะดวกสบายเช่นจากนี้ไปกรุงเทพจากกรุงเทพมาที่นี่เราเคยไปเคยมาแล้วก็ไม่เป็นปัญหาอะไรไปสู่ที่อื่นก็เรารู้คุยหมายป้ายทางอยู่แล้วเราก็ไม่ลําบากไปไม่ผิดแต่นี่นั่นเกิดแล้วเกิดเล่าตายแล้วตายเล่าลไม่ทราบก,กี่ครั้งกี่หนกี่พบกี่ถ่าย กี่กำเนิดของสัตว์ของบุคคลของอะไรก็แล้วแต่มันสับคนละคนอยู่ภายในมนุษย์แต่ละคนละคนภายในสัตว์แต่ละลาะยะะจนนับไม่พ้วนเพียงรายเดียวเท่านั้นน่ะที่เป็นความสลับซับซ้อนซ้ำาสักสัพแต่ความเกิดตายของตัวเองแต่เราก็ไม่ทราบได้ว่าเคยเกิดเป็นอะไรบ้างอยู่สถานที่ใดบ้าง เป็นกําเนิดอ,อะไรบ้างได้รับความสุขความทุกข์ขนาดไหนบ้างมีอายุยืนนานขนาดไหนเป็นเรื่องที่จําไม่ได้เป็นเรื่องที่ไม่รู้ทั้งนั้นเรียกว่าไม่รู้เลยก็ได้เพราะมันจําไม่ได้ถ้าว่ารู้มันลืมนี่ก็พอเข้าใจว่ารู้เคยรู้แต่มันลืมเพี้ยนแตนี้มันจําไม่ได้อันเลย ท,ทั้งๆติดเราเป็นตัวการแต่และคนละคนถ้าจะนําเรื่องการเกิดตายออกมาสู่ตลาดโลกนี้แล้วมันรู้สึกจะเป็นโลกเนี่ยเพียงเรื่องของคนคนเดียวสัตว์ตัวเดียวก็ดีไปไหนเหยียบย่ำตั้งแต่ป่าชาติป่าชาติของตัวเองนั้นแล้วคนนั่นก็เกิดคนนี้ก็ตาย สับคนแล้วคนกันอยู่ตั้งแต่ไหนแต่ายมาแล้วไปที่ไหนที่จะมาเจอป่าช้าของสารโลกผุมมออ้มืดบอดมีเหรอไม่มีตายดำท่อมตับตาตายครับตายผมทั้งเขาทั้งเรามันเป็นแบบเดียวกันมาเลิกความมืดบอดที่ไม่เข้าใจ,าใจตัวเองเลยไม่เข้าใจร่วมตัวเองมันเป็นทํานลองเดียวกันนี้มันเป็นโลกเป็นองศาลแล้วสถา,านที่ใดจะมาเหยียบป่าช้าของเขาและของเาเหล่านั้น มันเป็นไปได้หรือมันเป็นไปไม่ได้ถ้าตามหลักความจริงฉันทมที่ก่านสอนไว้แล้วถึงเรียกว,ว่าความมืดบอดมันเป็นอย่างนี้เี่ยทั้งที่รู้รู้อยู่มันก็จับแต่วรู้อยู่เท่านั้นรู้วิถีทางเป็นมาของเรามีความหนักเบามากน้อยเพียงไรไม่มีความสุขความจบายยังไง ในการที่ผ่านมาแล้วในพบกําหนิดที่ผ่านมาแล้วพบนั้นพบนั้นพบนั้น,น,นมาชาไม่มากก็พอจําได้บางทีงน้อยกับเพาิงชั่วพอที่จะพูดได้ว่าอ,อ๋อสว่างมาหน่อยฮะออกจากนั่นจะมาเกิดที่นี่ก็ไม่ทราบว่ามาได้ด้วยไงแล้วทําไมจึงมาเกิดเป็นมนุษย์ให้เราเห็นอย่างตัวของเราเองนี่แหละมาจากที่ไหนจึงมาปรากฏเป็นตัวมนุษย์ขึ้นมานี่เราไม่ทราบ เหตุผลมันมีที่จะให้มาเกิดเป็นอย่างนี้ก็ดีให้เกิดเป็นสัตว์ก็ดีเหตุผลตามหลักของธรรมตามหลักธรรมชาติมีที่นี่เราไม่รู้แล้วทีนี้เราจะเอาความไม่รู้นี่ว่าเราไม่เคยเกิดเราไม่เคยตายมายืนยันอย่างนี้มาลบล้างความจริง,งนั้นมันก็ลบล้างไม่ได้ถ้ามันไม่จริงทานมันจริงก็ไม่เรียกว่าเรามืดบอด เพราะเราทราบตามความจริงน,นั้นนี่เราไม่ทราบเวลามาก็อาศัยกรรมคือเหมือนเรามาเกิดเป็นมนุษย์ก็ด้วยอำนาจวาสนาที่เคยได้สั่งสมมาแล้วตั้งแต่บุพเพชาติเป็นลนำดับลำดับมาแล้วก็ได้มาเกิดเป็นมนุษย์นอกจากนั้นอุปนิสัยของเรายังมีอยู่ภายในใจิตใจจำนุนบรรดาลให้พบศาสนธรรมอันเป็นประทีปดวงไฟ สองแสงสว่างให้เป็นทางเดินของเรารู้ผิดรู้ถูกรู้ดีรู้ชั่วเพื่อจะได้ละเล้นในสิ่งที่ไม่ควรและบำเพ็ญในสิ่งที่ควรส่งเสริมในสิ่งที่มีอยู่ภายในจิตใจของเนแล้วมันมีความเจะเริเยิ่งขึ้นต่ในการข้างหน้าแม้เราจะไม่มีความสามารถที่จะแทงทะลุผุพวงไป ในภพชาตินั้นนั้นก็อาศัยกรรมดีเป็นเครื่องแทนะลุเป็นผู้พาพาขก้าวไปเป็นผู้พยุงเป็นผู้ชักตูงหรือเป็นผู้สนับสนุนให้เราไปท่างจึงให้เชื่อกรรมเพราะเรายังไม่สามารถในตัวของเราเองเราต้องเชื่อกรรมถ้าสามารถแล้วควกรรมก็หมดปัญหาไปดังพระพุทธเจ้าและสาวุท่าน แต่ว่ากิริยาที่ทําในอัตถ่าคือท่านพ้นไปแล้วนั้นนับแต่ขณะที่พ้นไปแล้วคาว่ากรรมก็ไม่สามารถที่จะหย่อนย่ทำทาลายจิตใจของท่านได้อีกต่อไปถึงว่ากรรมไม่มีปัญหาท่านพู้เช่นนั้นแล้วแต่เรานี้ไม่ยังไม่มีความสามารถขนาดนั้นจึงต้องอาศัยการสร้างความดีเพื่อเป็นเครื่องสนับสนุนเป็นเข็มพิดอันดีงามเป็นทางที่ถูกต้องให้เราได้อาศัยเกาะไปกับสิ่งที่ดีนั้น ท่านจึงสอนให้มันเป็นความดีน,นีรันัรใหญ่เป็นอย่างนี้เพราะสารโลภอย่างไรก็ต้องหนีกรรมไปไม่พ้นเมื่อกิริยาความเคลื่อนไหวยังมีอยู่ตราบใดการสร้างกรรมยังมีอยู่ตราบนั้นแล้วเมื่อการสร้างกรรมยังมีอยู่เช่นนี้แล้วเราจะปฏิเสธเรื่องบุญเรื่องบาปเรื่องสุขเรื่องทุกข์ไม่ให้มันเกิดขึ้นภายในตัวของเราผู้สร้างผู้ทำอยู่แบบนี้มันเป็นไปไม่ได้มีหลักธรรมชาติอันแท้จริง เวลาความจริงนีเราเป็นผู้ชั่วกรรมเราจึงนั้นอุตส่าห์พยายามที่จะยากลําบากขนาดไหนปรตามดังที่เราทั้งหลายเอาลเพ็นกันอยู่เวลานี้ไม่ว่าฝ่ายนักบวชไม้ว่า,ากุก้งคณะศรัทธาทั้งหลายที่มาก็ต้องมีความลําบากต้องฝ่าฟื้นเพราะอยากดีอยากรู้อยากได้ของดี ซึ่งเป็นทางที่ทอบตามหลักธรรมที่คันสอนไว้วิริยะวิริยะมีความท่าเพียรทันติความอดความทนบึกบุนขุษาพยายามอยู่เช่นนั้นนปกว่าสิทธิ์รูเราจะได้อาศัยอันนี้เนี่ยเป็นเครื่องพิดุงจิตใจของเราให้เข้าสู่ระดับมันสูงจะเป็นความสว่างไปด้วยอำน,นาจแห่งกุศล ผูส้สนทา้สว่างไปหากเรามีความสามารถที่จะทำแสงสว่างคือปัญญายาณให้เกิดขึ้นด้วยการปฏิบัติของเราในชาตินี้ก็ยิ่งดียิ่งจะประจัเพเทว่าสว่างไปอย่างเต็มที่เหมือนดังพระพุทธเจ้าและสาวกขันเป็นผู้สว่าง แทงทรุกรูกรมไปหมดไม่มีอะไรเหลือที่จะปิดบังได้ตามหลักธรรมท่านาว่าว้สี่แยกเป็นสีแน่แขนงสี่ประเภทตโมตมะปรายโนทั้งมืดมาทั้งมืดไปน,น,นี่นะตโมโชติปร,รายโนมืดมาแต่สว่างไป โชติโชติปรายโนทั้งสว่างมาทั้งสว่างไปมีหมายถึงความสว่างเมื่อกุศลเลิกการประทฤตัวคำมืดมามืด,มมดไปนั่นก็ถ้มาเกิดก็จักต่ว่ามาเกิดเกิดแล้วเพียงแต่ว่าเป็นมนุษย์จิตใจที่จะไปต่อบุญต่อกุศลเื่อต่อบาปต่อบุญนั้นไม่มีเลยเรียงความมืดมาก็มืดมาอย่างนั้นน่ดูก็มืดดูไปก็มืดไป หาสิ่งที่จะสมหวังไม่มีภายในบุคคลคนนั้นทั้งๆท,ที่ก็หวังอยู่ภายในใจิตใจแต่สิ่งที่จะสนองความหวังนั้นไม่มีเพราะมืดมามืดไปผู้มืดมาสว่างไปเช่นผู้เคยทําความส่วนเสียหายไม่ดีได้งามมาแต่ก่อนเนี้ยพอรู้สึกตัวแล้วกลับตัวประพฤติตัวเป็นคนดีต่อไปก็ชื่อว่าเป็นผู้มืดมาแล้วสว่างไปอื ผู้สว่างมาแล้วสว่างไปโชติโชติปรายโน,โนหมายถึงเวลาม,มาเกิดตั้งแต่มแรกรู้เดียงสาภาวะมาก็พยายามทำแต่ความดีด้วยมาจนกระทั่งอวสานแห่งชีวิตตั้งแต่ต้นเลยหมื่นมาสว่างมาสว่างไปเรื่อยนี่เียกึ้นได้หลายประเภทนี่แสดงแต่จียงเอกเทศเท่านั้นที่อธิบายไม่ใช่ว่าจะแจงไปทุกแขนงแสดงต้อง แต่แปงว่าหลักใหญ่พอให้เราได้นำไปพิจรารณาคำว่ามืดนั้นมืดเพราะอะไรมืดเพราะเดีตัณหาซะวะมืดเพราะบาปอกุศลคำว่าสว่างนั้นสว่างเพราะธรรมคือคุณธรรมคุณงามความดีมีฐานสินพอนาะเป็นต้นนี่เป็นความสว่างด้วยสิ่งแบบน,นี้ด้วยคุณธรรมล่าน,นี้ถ้าคุณธรรมล่นนนาน,นี้มีมากก็สามารถที่จะแทงทะลุในปัจจุบันาชาติ ตัดขาดจากวัฏจักรคนทั้งหลายให้พ้นแต่ได้ในวัฏจักรกิิใจตนเองดังพระพุทธเจ้าของพ้นและสาวกทั้งหลายเป็นพ้นเห็นประจักรภายในใจิตใจนี่เป็นอันว่าหมดปัญหาท่านลบบนี้ท่านเป็นท่านที่หมดปัญหาโดยสิ้นเชิงบรรดาปัญหาของโลกทั้งหมดในสามโลกนี้ไม่มีในท่านผู้เป็นเช่นนั้นสำหรับเรานี่เป็นพวกเราทั้งหลายนี่เป็นผู้แบกปัญหาทั้งหมด จึนเป็นภาระอันใหญ่แต่ปัญหาทั้งสามโลกนี้ยู่ภาในจิตใจของเราฉะนั้นจึงต้องหนักไปอยู่ในสถานที่ใดก็ไม่พ้นความทุกข์เป็นแต่เพียงว่ามีมากมีน้อยต่างไปเพราะปัญหายังมีอยู่ที่ใจคาว่าปัญหารต้นเหตุของปัญหาก็คือเรื่องของกิเลสมีอยู่มากน้อยภายในใจก็ต้องสร้างปัญหาขึ้นมาจนได้การสร้างป,ปัญหาขึ้นมาก็ต้องทําให้เกิดความทุกข์ความลาบากเจ็บจนในภพชาตินั้นอยู่โดยดี ถึงจะไม่มีมากคําว่าทุกข์ใครก็ไม่ต้องการผ่านมาเล็กน้อยขอเป็นสิ่งที่ไม่สะดวกภายในจิตใจเช่นเดียวกันนักปราทั้งหลายท่านเป็นกำเนิดที่เราเป็นชาติที่เหมาะสมและอยู่ในวาระูในวัยที่เหมาะสมอยู่แล้วด้วยสระกลนากายไม่ขัดตกบกพร่องอันใดหูตาก็าดีจิตใจก็ไม่เป็นไม่บาดเสืยียดเมาประพฤติตรงมาจัน การปฏิบัติศีลธรรมรักษาศีลค้าธรรมนี่จึงชื่อว่าเป็นการบำรุงส่งเสริมคุณธรรมที่เคยมีอยู่ภายในจิตใจของตนให้มากหรือเพิ่มพูนขึ้นไปโดยลำดับลำดับคำว่าการส,งส่งเสริมนั้นก็คือการบำรุงต้องเจริญขึ้นโดยลำดับลำดับอะไรก็ทานเมื่อรับการบำรุงอมจะมีความเจริญมุ่งเืองขึ้นเรื่อยๆสิ่งที่มีวิญญาณก็เติบโต,ตขึ้นแม้แต่ต้นไม้ก็ยังต้องเติบโตเจริญเติบโตขึ้นเรื่อยๆ ขาดการมุงมุงเชียยสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่จะ,ะเจริญได้และเสริมได้มันก็มีทางเส่อมได้เหมือนกันจิตใจเราร้องหาความช่วยเหลือจากเจ้าของอยู่เสมอแต่เราไม่ทราบว่าจิตใจรร้องหาความช่วยเหลือจากเจ้าของคือจิตใจหวังความสุขอยากจะพ้นจากความทุกข์ความทรมานทางด้านจิตใจความทุกข์เพราะเหตุใดก็าตามเป็นสิ่งที่ไม่พอใจเลยอยากพ้นอยากหลีก ให้พ้นก็ได้ถ้าพอจะดีไปได้ในสถานที่ใดหรือผู้ใดที่จะพอปลดเปลื้องความทุกข์ความลำบากภายในจิตใจของตนจะออกได้หรือออกจากทางกายที่มีการเจ็บไข้ได้ปวย<โ>ก็อยากจะให้ไปพึ่งพาผู้นั้นให้ช่วยปลดเปลื้องแต่นี้ต่างคนต่างจําเป็นมีภาระเท่ากันหนักเท่ากันจะยกของคนอื่นมาราบอีกก็ไม่ได้จะไปแบ่งหนักแบ่งเบาให้คนอื่นก็ไม่ได้เพราะต่างคนต่างมีหรือมีแต่อุบาย ช่วยสอนนไปนนั้นนี่เราพอจะทราบได้ว่าจิตนี้มีความร้องหาความเคยเหลืออยู่เสมอและจากตัวเองนันอ่ะโดยเฉพาะแล้วเราจะหาอุบายวิธีใดสนองความต้องการของใจสนองความเรียกร้องของใจให้สมความมุ่งหมายของใจที่ต้องการความสุขเห็นใจใจจึงต้องการความสุขเพราะใจมีแต่ความทุกข์คอย เหตคัด้ออยู่เรื่อยๆมาบางทีก็มากบางทีก็น้อย,ยงงอ,อ,อย่างไรก็ตามก็ไม่พ้นจากท่าไม่พ้นจากสิ่งที่กดท่วงจิตใจอันเป็นเรื่องของทุกข์นั่นเลยก็มีเราเท่านั้นที่จะพยายามปกป้องสิ่งที่กดขี่บังคับจิตใจแห้มีความสะดวกสบายเฉพาะอย่างหนึ่งมีความสงบเย็นใจในขณะที่ภาวนามีสนองความต้องการของใจสนองความเรียกร้องของใจ ถ้าพยายามแก้ไขพระโดยลังหนักความต้องการของใจนั้นก็จะปรากฏขึ้นเรือยๆปรากฏผลจะเป็นความสุขความสบายจนเอยมสมเข้าใจมีเจ้าของเมื่อเรียกร้องหาเจ้าของเจ้าของก็ช่วยเช้นเดียวกับผัดยิ่งเข้ามาหาเจ้าของเจ้าของก็ช่วยมีสุนัขเป็นต้นมีใครจะกัดหรือใครจะฆ่าจะตีจวิ่งเข้ามาพึ่งเจ้าของเฮ้มีจิตใจก็เป็นสมัิอันหนึ่งของเราเซึ่งเราจะต้อง ค่วยเหวอพิจารณาแก้ไขและแปลงให้อยู่ในความปลอดภัยอย่างน้อยกับความปลอดภัยมากกว่านั้นกับความเจริญก้าวหน้าขึ้นไปโดยลำดับด้วยการประกอบคุณางามความดีอย่างไรเราก็จะต้องได้พึ่งเราอยู่โดยดีอัฒนาอินโนาพผนี้จะพ้นไปไม่ได้ในเวลาที่ขับเข้าที่ขับขันพ่อก็เป็นพ่อแม่ก็เป็นแม่ยกไว้ไม่ปฏิเสธ แต่ไม่อาจสามารถที่จะปลดเปลื้องไม่อาจสามารถที่จะช่วยเราได้ในขณะที่จําเป็นโดยเฉพาะตัวแท้ๆไม่ว่าพอแม่หรือใครๆทั้งหมดท่านก็เป็นเหมือนเราน,นี้เราก็เป็นเหมือนท่าน,นท่านจึงมาอัตตาเหตุโนนาโถจง,งต้องรีบพยายามช่วยตัวเองยกตัวเองหนัเกเบาขนาดไหนทห้งตัวยกดูตั้งแต่บัดนี้ไปยังไงจะยกพอยกไหวไหม จะยกตัวพอไหวไหมจากทุกจากความลำบากลำบนจากความกระทบกระเทือนในระหว่างกายกับนี่นเช่นเกิดความเจ็บไข้ได้ปวดขึ้นมาหนักเข้ามาหนักเข้ามาเป็นยังไงจะยกไหวไหมสติปัญญาเราจะยกไหวไหมความเฉลียวฉลาดสามารถเป็นแค่ไหนที่จะหลบปีกตัวได้จากความทุกข์ที่ประดังมันเข้ามารอบตัวนี่นไม่ว่าข้างบนข้างล่างรอบตัวมันมีแต่ความทุกข์มีแต่ตึนแต่ไป เราจะมีอุบายวิธียอย่างไรบ้างจะพอสู้หไหวไหมนี่เราพยายามตวงยกตวงเจ้าของทดสอบเจ้าของเทียบเคียนเหตุผลเจ้าของมาเป็นยังไงพอไปได้ไหมได้ไหมได้ไหมตั้งแต่บัดนี้เรื่อยๆไปนี่เรียกว่าอัตติรกนาโถพยายามช่วยตัวเองครับจนกระทั่งเป็นที่แน่ใจพอแน่ใจแล้วปัญหาแล้วนี่ตกไปหมดเลยนะนี่เราเรียกว่าช่วยตัวเองได้อย่างเต็มที่แล้วไม่มีปัญหา ช่วยโดยทางจิตตภา,าวนาพิจารณาตกางเพราะ้า,าระอันนี้หนักมากค่าศึกอันนี้หนักมากขึ่งกว่าค่าศึกใหญ่าศึกในภาคในขันนี่ถึงเวาลาะจะไปจริงๆโอ้โหขายเยาวให้สะเทือนหมดทั้งร่างกายและจิตใจเป็นไฟกรตามกันหมดทีเดียวถ้ามีเครื่องดับไฟอยู่ภายในจิตคือสติปัญญาสามารถพิจารณารอบพ่อ ให้เห็เหตุเห็นผลแยกส่วนอย่างส่วนของหน้าอย่างถ้าเตืนพระจกักภายในใจผู้นั้นหลักที่ว่าอตติจโนนาโผได้เป็นผูไม่เดือดร้อนอยกไม่ไหวอะเหลือส่วนที่ยกไม่ไหวก็ทิ้งสตินา่นอันไหนที่ยกไหวแล้วอ้าจิตเนี่ยยกด้วยสติปัญญาไหวผ่านนั่นอันไหนที่ยกไม่ไหวธาตุฐา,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 านมันหนักพาราฮเวปันจักขันธาพ,พาระภารา้าโรจปุขโลพาระอัน ขันธ์านเป็นภลระอันหนักนะท่านพี่นะ้วยปัญญาแล้วปล่อยมันถึงขาจะปล่อยปล่อยด้วยกันทุกคนจะหึงหวงไว้ไม่ได้ปล่อยให้ปล่อยด้วยปัญญาอย่าไปห่วงอย่าไปห่วงห่วงก็ไม่เกิดประโยชน์นอกจากจะสร้างความทุกข์ขึ้นเจะาของไปเฉยพรอบฝืนเหตุฝืนผลฝืนหลักความติการปล่อยลงด้วยปัญญาให้เห็นตามความจริงปล่อยตามสภาพแห่งความจริงนั่นแหละคือทางเดินของสติทางเดินของปัญญาเป็นทางราบรื่นของการที่จะไปอย่าง ไม่อะไรหายไม่อะไรไม่ห่วงให่เดียวาหายห่วงนี่ช่วยเจ้าของให้ช่วยอย่างนี้เขามาช่วยอย่างนี้พยายามช่วยตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปดังที่เราได้เคยช่วยตัว,ตวเองมาโดยลาดับอันไหนที่ขัดข้องข้อไหนอาศายัยอุบายอุบาอาการมาเป็นเครื่องสนับสน,นุนสติปัญญาเราเรายังไม่เข้าใจที่ตรงไหนก็อ,อาศายัยท่านแนะนําเราเราก็ได้อุบายนั้นเข้ามาเป็นเครื่องมือ แลวดำเนินงานคือการพิจารณาของเราให้เข้าอกเข้าใจในสิ่งที่มีอยู่กับตนทําไมจะไม่รู้เรื่องกันให้เข้าใจกันสิ่งที่มีอยู่กับเราอย่างอื่นเรายังพอเข้าใจที่นอกประจากตัวของเราเรายังพอเข้าใจทําไมสิ่งที่อยู่ในตัวของเราคือรูปคือกายคือจิตซึ่งเกี่ยวข้องกันอยู่กับทบกระเทือนกันอยู่ทั้งวันทั้งคืนเป็นค่าศึกขี่ตลอดเวลาทําไมเราจะไม่เข้าใจเราจะแยกกันไม่ออกเราจะยอมให้สิ่งนี้ทับกันเหรือ ให้กระทบกระเทือนกันหรือทับถมกันให้แ,แลหลกละเอียดไปหรือมันไม่สมควรอย่างนั้นเราเป็นเจ้าของเราต้องพิจารณาแยกแยะออกหาทางหลีลกหลบภัยได้ด้วยปัญญานั่นคือว่าอัตตาหตุนโนนาโถไม่ผิดเนี่ยธรรมบทนี้มีความจาเป็นอย่างนี้ยิ่งเข้าตาจนเทา่าไหร่อัตตาหตจนโนนาโถจะมาทันทีไม่เกี่ยวกับใครทั้งนั้นที่จะ ที่จะหวังให้ช่วยเราเรายังหวัง,งนั่นแสดงว่าจะก่อความเดือ,รอดร้อนให้แก่เรามากมาเราไม่หวังทั้งหมดหาทุพพูดไม่ต้องมาเราพูดตามความจริงพ่อพับพ่อก็อให้นั่งอยู่สบายเรื่องของพ่อของแม่ของแม่ญาติวงชามีภรรยาก็ให้อยู่ตามสภาพของสิ่งนั้นๆในขณะนั้น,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 นจะไปกังวลวุ่นวายไม่ได้จะผิดจัดการละอัตริอัตฉิยนูนาโข ตนกำลังจะยกตนแต่ถ้าคนอื่นมายกลับคว้าจากคนอื่นน้นยุ่งไปใหญ่เลยขึ้นตนเองไม่ได้นั่นน่ยยิ่งเสียหลักถ้าเป็นเรือจะขัดจมงนั่นเพื่อความถูกต้องถึงเวลาจําเป็นเข้ามาจริงต้องเป็นอย่างนั้นต้องก่อยวานไว้ตามเป็นจริงสิ่งใดสิ่งใดก็ทราบแล้วว่าสิ่งนั้นเป็นนั่นสิ่งนี้เป็นนี้อืต่อยตามจะภาพเราจะไปขวางเวลานั่นเที่ยวเราเราจะไป ขวางเรือปล่อยให้มันหลไปอันนี้เหมือนกนารค้าติธรรมชาติค้าติธรรมนานี่เป็นเรื่องใหญ่โตเราต้องทราบด้วยปัญญาปล่อยวางไว้ตามเป็นจริงเราก็ผ่านได้อย่างสบายหายห่วงอหย่ยอัตตาหิจโนนะถูถูยังไม่เข้าใจธรรมอัตตาหิจโนนาถูเขินาพิจณาให้ดีนี่เป็นทมขั้นสูงไปโดยลำดับ ส่วนท่านตักท่านต่ำทำทั่วๆไปนั้นถักทายกนูน,โนาทโถตอนมีชื่องนของตนนั้นแม้แต่คนใช้ถ้าไม่ดีแล้วตัวเองไม่ดีจะไปให้ใครช่วยได้ล่ะเนี่ถ้าอยู่อาศัยกับใครกับทัวต้องเป็นคนดีบอกนอนสอนง่ายไม่ดื้อดึงฝา่าฝืนเป็นคนขยันหมั่นเพียรเนี่ยถ้าตัวมีมีควรเป็นที่พึ่งของตัวได้พอเป็นที่มั่นใจตัวได้คนอื่นก็สงสารคนอื่นก็ช่วย เหลือได้ถ้าตนของตนไม่มีแก่ใจที่จะพึ่งตนได้สักอย่างเดียวเลยไปที่ไหนก็เท่าเดิมนี่นี่จนกระทั่งธรรมทานานก็เหมือนกันอย่างนั้นเราพร้อมเสมอที่จะรับจกฟังจะทันปฏิบัติตนแก้ไขตนเมื่อได้รับโอวาทจากครูจากอาจารย์จากธรรมในบทต่างๆรู้สูตต่างๆคำพี์ต่างๆพร้อมที่จะดําเนินตนไปตามหลักธรรมนั้นๆนี่คเื่อเล่าเป็นเครื่องมือของเราก็พร้อมเสมอพอพึ่งตนเองได้ด้วยเครื่องมือ พึ่งตนเองได,ได้ด้วยการปฏิบัติพึ่งตนเองได้ด้วยสติปัญญารูดท้นเป็นระดับด้วยการพึ่งตนเองหนักหน่เป็นอย่างนั้น,นสร้างความสว่างสร้างขึ้นที่ใจเพราะความมืดมันอยู่ที่ใจอากาศมืดเดี๋ยวนี้มืดมันพรุ่งนี้สว่างขึ้นมาได้จิตมืดมันสว่างไม่ได้ถ้าไม่แก้ไม่ตามไปคือสติปัญญารัทธาความเปลี่ยนเข้าไปหาจิต จิตจะหาความสว่างไม่ได้เออเพราะจิตไม่ใช่ดวงอาทิตย์เออจิตเป็นจิตจะสว่างด้วยปัญญาเราต้องพยายามสร้างความสว่างขึ้นภายในจิตอ้าวจิจะมืดมาค่อยสว่างไปเะ้ยรือสว่างอยู่สว่างไปเป็นสุขะโตขอให้ทุกทุกท่านนำไปปฏิบัติก่นาการแสดงธรรมขอเห็นความขวจึงขอรู้จิตเพียงเท่านีา้